สวัสดีครับผมnupeebokนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนนะครับหรือเฉลยดีล่ะสอนเฉลยสอนโกงไพ่เก้าสอนสูตรโกงไพ่เก้าเกเฉลยสูตรโกงไพ่เก้าเกเคยมีคนคอมเมนต์นะครับว่าให้ผมใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับผมก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับสอนสูตรโกงไพ่เก้าเกนะครับผมซึ่งเป็นสูตรที่ เก่าแก่และใช้กันนานมากนะครับก็ผมเคยทำคลิปออกมาแล้วนะครับเป็นคลิปโกงไพ่เก้าเกนะครับก็เคยทำคลิปออกมาเป็นคลิปนี้
เราแจกเล่นกัน3คนเหมือนเดิมนะฮะ
Fucking shit.
เนี่ยถ้าวิธีนี้อาจจะทำให้เราสนุกมากขึ้นนะครับผม 9 9 และก็ 9 อย่างนี้
นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนกันนะครับซึ่งสูตรนี้ง่ายมากนะครับผมเราจะเอาจำนวนผู้เล่นทั้งหมดคูณด้วย2จากนั้นลบด้วย2นะครับจากนั้นสับไพ่ตามจำนวนไพ่ที่เราต้องการควบคุมนะครับจากนั้นสับไพ่ตามจำนวนผู้เล่นนะครับจากนั้นก็สับไพ่1ใบเพื่อป้องกันการผิดพลาดหรือป้องกันการโชคร้ายที่จะเกิดขึ้นในการสับผิดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะฮะสมมติเล่นกัน4คนนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆอีกครั้งนึงครับว่าทำยังไงนะครับสมมติเราเล่นกัน4คนนะครับผมจากนั้นเราก็จะเอาไพ่จำนวนผู้เล่นคูณ2ลบด้วย2นะครับผมก็ซึ่งก็จะเป็น8จากนั้นลบด้วย2ก็จะเหลือ6นะครับเราก็จะสับไพ่ทั้งหมด6ใบ นะครับผมจากนั้นเราจะ สับไพ่ตามจำนวนไพ่ที่เราต้องการควบคุมก็คือ3จากนั้นเราจะสับไพ่ตามจำนวนผู้เล่นที่แท้จริง จากนั้น1ใบป้องกันการผิดพลาดอย่างนี้นะครับผมจากนั้นผมก็จะทำการตัดนะฮะอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ต้องแหม่มกับ ทาดา แต่การโกงการจำไพ่แบบนั้นนะครับแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราบวกลบคูณหารเลขผิดเนี่ยก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้หรือไม่ก็ถ้าเกิดเรา สับไพ่ผิดหรือมันมีการสับไพ่หลายครั้งก็อาจจะเป็นที่ผิดสังเกตได้นะครับผมมีวิธีใหม่อีกวิธีหนึ่งนะครับผมซึ่งผมจะเอา ไพ่ที่เราต้องการเนี่ยไว้ข้างล่างสุดอย่างนี้นะครับผมจากนั้นผมก็จะสับไพ่ไปนะครับผม อย่างนี้นะครับจากนั้นผมก็จะตัดหนึ่งที แล้วก็ ผมnupeebokครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe และ แชร์คลิปนี้ไปนะครับว่าสูตรการโกงเก้าเกมันเจ๋งแค่ไหนนะครับเอาไปทำตามกันได้นะครับสวัสดีครับ
Fucking shit.
I got a lot of living to do before I die, and I ain't got time to waste. Let's make it. Let's make it.
Holy fucking shit. Bang, bang, bang.